ไอ้ เฮ้ยมาดิจังหวะนี้ มาดิครับมาเปิดสุดท้ายแล้ว เปิดสุดท้ายแล้วนะคุณดู เปิดสุดท้ายแล้วนะคุณดูแปดร้อยแปดสิบครับ โอ้โหดอกนี้ สามร้อยเจ็ดสิบห้า และดอกนี้ สองหมื่นเจ็ดร้อยบาทคุณดู เห็นไหมบอกแล้วของจริง อ่ะก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่ผมตัวตึงนักปั่นนะครับ โอ้โหเปิดคลิปมาก็ฟ้าร้องเลยนะคุณดูนะฮะ <laughs> วันนี้จะมีอะไรหรือเปล่าเนี่ยเออ สาวถ้ำจะแจกโบนัสเราหรือเปล่าเนี่ยโอเคนะครับวันนี้เราก็อยู่สาวถ้ำค่าย พี จี นะครับผมวันนี้นะครับก็มาเจอกันเหมือนเดิมนะครับกับสาวถ้ำ แต่ที่ไม่เหมือนเดิมคือวันนี้เราเอาทุนมาแค่สามสิบบาทนะครับไม่รู้เราจะทำกำไรได้หรือเปล่านะคุณดูก็ต้องฝากให้กำลังใจกันด้วยนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราจะมาเล่นกันที่ทุนห้าเอ้ยเบทห้าบาทนะครับผม มา ก่อนที่เราจะไปเล่นกันนะครับก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปด้วยแล้วกันนะครับผมก็วันนี้ไม่รู้จะเป็นยังไงนะฮะก็ต้องฝากติดตามด้วยไปเลย let's go จังหวะนี้เปิดแรกไปครับจังหวะนี้ เปิดแรกแจกมาหนึ่งบาทนะครับผม เฮ้ยอย่าบอกนะปั่นเข้าฟรีเกมคุณดู อ่าแล้วเข้าด้วยนะคุณดูแม่จังหวะนี้ สวยพี่สวยเลย scatter สี่ตัวนะครับผมไป let's go ไปดูกันเลย เหลือสิบหกบาทสุดท้ายนะคุณดูแม่ ผมนี่แหละเชื่อเลย จังหวะนี้โอ้โหสิบสองบาทนะครับผม เฮ้ยเกือบไปได้ฟรีได้ฟรีอะไรบ้าเอ้ย ยังไงครับผม เฮ้ย เกินไปหรือเปล่าฮัลโหล เฮ้ย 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 เออเอาหน่อยเพื่อนนึกว่าจะได้สิบสองบาทเออดอกที่สามร้อยสวยพี่สวย เออสามร้อยหกสิบ แล้วจังหวะนี้หวดเข้าไปอีกหนึ่งชุด อือหือและทองเถือก โอ้โหตัวเพาะตัวสีทองแม่งเข้าเฉยเลยนะเมื่อกี้ เชียพันสองร้อยบาทนะครับผม โอ้ยรอดตาย จบไปหนึ่งพันสองร้อยสิบสี่บาทนะฮะรวมของเดิมอีกสิบหกบาทนะครับผมก็ เป็นเท่าไหร่นะ เชีย เอาวะ เริ่มมาแล้วคุณดู ตอนนี้ทุนเราหนาแล้วนะฮะก็จะขอเล่นสักเวทยี่แล้วกันนะคุณดู ไป จังหวะนี้ มา จัดไปคนดู ปั่นเกลือไป เฮ้ยได้อยู่ เฮ้ยทำไปเล่นไป เฮ้ย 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 โอ้โหดอกนี้เป็นไงละสามพันเก้าร้อยสามสิบหกบาทกูดู เชี่ย โอ้โห ตัวแพงเข้ารู้เรื่องครับคุณดู สี่พันสามร้อยสี่สิบห้าบาทนะฮะไอชิบหายโคตรเวอร์ เฮ้ย ก็มาดิครับ เอาแล้วทำไมไม่เป็นเคเราเพื่อนเออมาจังหวะนี้ดูเคโอ้โหหกพันเก้าร้อยสิบสองบาท โอ้โห ก่อนที่เพื่อนๆจะเข้ามาเล่นนะครับเพื่อนๆก็ต้องท่องคาถาก่อนนะเพื่อนๆนะฮะ พุทโธ แตก ธัมมังแตก สังฆังแตก โอมนะโมพุทธายะ ขอให้สล็อตแตกเพียง นี่ไง หกพันเก้าร้อย บาทครับผม <laughs> แตกด้วยนะคุณดู นี่นะฮะท่องก่อนเข้ามาเล่นนะฮะจะได้ขลัง ไม่เชื่อเดี๋ยวดูเลยอีกชุดหนึ่ง หืม อือหือบอกแล้วไงอีกชุดหนึ่งคนดู และจังหวะนี้ scatter ขาดอีกตัวเดียวฮะลุ้นกันไป มาดิครับอือหือตัวแพงสุด บอกแล้วคาถาเขาดีจริง อืมกับหลวงพ่อ scatter มา โอ้โหสี่ร้อย ยี่สิบสองบาทฮะโอ้แล้วตอนนี้แตกหมื่นแล้วนะคุณดู มาแล้วเข้า free spin อีกนะฮะ bet ยี่สิบบาทจัดไปครับ จัดไปฮะ จัดไปฮะ นี่ไง นี่ไง อืม ถ้ายังไม่หนำใจนะครับก็ท่องไปอีกนะคุณดู พุทธังจงแตกธัมมังจงแตก สังฆังจงแตก โอมนะโมพุทธายะขอให้สล็อตแตกเพียง อ้าว <laughs> ยังนะครับผมยังนะ เฮ้ย ยังเหรอ โอมสาธุสาธุเพียงร้อยแปดแปด <laughs> เฮ้ยเกินไปหรือเปล่าไหนขอลองอีกสักทีดิ มาเบ็ดห้าสิบเลยแล้วกันขออีกสักเปิดไป เอ้ยเอาอีกหน่อยแล้วกัน ไอ้ เฮ้ยมาดิจังหวะนี้ มาดิครับมาเปิดสุดท้ายแล้ว เปิดสุดท้ายแล้วนะคุณดู เปิดสุดท้ายแล้วนะคุณดูแปดร้อยแปดสิบครับ โอ้โหดอกนี้ สามร้อยเจ็ดสิบห้า และดอกนี้สองหมื่นเจ็ดร้อยบาทคุณดู เห็นไหมบอกแล้วของจริง โอ้โห สุดในรุ่น หน้าชมพูเข้า โอ้โหสองหมื่นแปดร้อยสี่สิบเก้าบาทครับคุณดู อ่ะโอเคนะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปด้วยแล้วกันนะครับคลิปหน้านะครับจะเป็นเกมไหนก็ต้องฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะฮะสวัสดีครับ